สวัสดีค่ะ ช่องมอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official นะคะ มันขึ้นไปไม่ได้ลูก แลนมาหาพี่ใหม่นู่นพี่ใหม่อยู่ข้างบน
นางเอ๋
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหม่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรกินข้าวหรือยัง
อ๋อ พี่ใหม่มาหาแล้วน่ะ <laughs>
โอ้ยเห็นอลิสอุ่นค่ะ
อาลิส
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
อุ้ย
เออ
หนาวไหม
หนาวไหมเนี่ย
ไม่หนาวหรอก
หนาวไหม
ใช่หมวกไม่หนาว
มานุ่นหิมะไหมเนี่ย
ไม่หนาว
เออ
หนาว
หนาว
พี่ไม่หนาวบอกหนาว
หนาว หนาว
ดีขึ้นแล้วบ่ลูก
ดีขึ้นแล้วค่ะ
นึกว่าหิมะ
อืม
แต่ว่าเหลือไอแบบนิดแบบนิด
หนาวไหมพี่ลิหนาวไหม
เออ หายไวๆลูกอืม
นานๆ ไอ้หนาวไหมนี่หันตอบกล้อง
อาลิสครับ หนาวไหม หนาว
หนาวไหม
ใส่นักกระต่ายด้วย กระต่ายด้วย
<laughs>
ใช่ไหม
เขาเข้าธีมกับเวทีอะ <laughs> สดใสอะ
อ๋อโอเค กระต่ายเหรอเห็นไหมเห็นไหมกระต่ายข้างบน
เออ เออ
เห็นไหม อะไรเห็นไหม
ดูอันนี้ดูออกไหมลูกไหนอะกระต่าย
ยังไม่มียังไม่มา เดี๋ยวก็จะมีเด้งเด้งอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวกระต่ายก็จะมีเด้งเด้งอยู่บนจอ นะ
มาเดินตามหากับพี่พวงแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ไม่เจอ
อ้าวเหรอ เอาพี่พวงอยู่
ไประไประบายสีมา
อ๋อ
พี่พวงอยู่ไหนล่ะ
ไปข้างหลังแล้วค่ะ
มาแกแต่งตัวใหม่หรือยัง
ใช่ค่ะ ยังยังค่ะ
<laughs> บอกเราว่าจะไปแต่งตัวนะสู
อ่า <laughs>
ตัวตลาด
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้า เอาไหนบอกเลย ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ไม่หนาว
เดี๋ยวจะเราไปขายบัตรก่อน
อืม
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย มาถ่ายตั้งนานแล้วพี่บ่าว
พี่เบนขายบัตรไหม
ครั้งที่แล้วอ่ะเยอะแต่ว่าเขายกเลิกเขาครั้งนี้เขาก็เลยกลัวยกเลิกหรอกเลยบ่มามัน
อ๋อ ว่าอยู่ไม่มี
เออ
น้อยอยู่
ครั้งที่แล้วอ่ะเยอะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
จักรจี้ไหม จักรจี้ไหม ใช่เขาปิดประตูแล้วว่า
อะไรนะ
อ๋อไปดูแล้ว
ปิดประตูแล้วอันนี้เข้าไม่ได้แล้ว
อ่า
โอเคไหมเข้าได้ไหม นี่เข้าไม่ได้แล้ว ห้ามออก ห้ามออกโอเคไหม
พี่เบนดู
ห้ามออก
เขาเข้าไปได้ไหม
ได้ไป
อ่ะ
อันนี้ไปขายบัตรกับพี่ไหนไหม
<laughs>
ไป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 
อ่ะ น้องจะอ่ะ
ไม่มีคนอยู่อ่ะ
พี่ป้าแกอยู่นี่
ยังไง
อ่า
ปะพวงมาแล้วนั่นดิ
ไหน
ยาย
ยาย
มีไอ้พวง
ยายมาขายบัตรยาย
ว่าง
ให้เราไปเต้นข้างหน้าก็
<laughs>
พ่อขายบัตรได้ไหม
ไปลูกไป
ไอ้นั่นกับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ใหม่ขาย ให้พี่ใหม่ขายก่อนก็ได้ลูกมา
สองสาม แล้วก็สองวง สองวงมาท้ากันเลยเด้อ
นี่
หนึ่งสองสาม
โอ้ยคนขายทำไมสวยจังเลย
อันนี้มาขายบัตรนะครับ
คนขายบัตรทำไมสวยจังเลยเนี่ย ใช่ไหม
อันนี้ขายบัตรเหรอครับทำไมทำได้อย่างนั้นอ่ะ เออ เออ
มันไม่ได้อีกพันนึงอ่ะ
อ่ะ
แล้วไม่ไม่นี่หายยากๆตรงนี้
<laughs>
หายจากพักนึงมันเยอะแยะไปหมด
อืม บอกแม่บอก
บอกว่าให้อุ๋งอิงมานั่งขายน้ำแน่ โอ้ยเบิ่งไรอยู่
น้องว่าได้มากค่ะ
เอาบ่ได้มาเลยที่เนี่ย
แม่นค่ะแม่
เว้ยกะว่ามาเบิ่งอุ๋งอิงนี่เนี่ย บ่มาจ้ะ
แม่นค่ะ มาแต่พี่พี่ออฟพี่ออมแอม พี่ซูค่ะมามือนี้วงหนึ่ง
ไปแลกตังค์ ไม่เร็ว
เอาลูกมา
แล้วเขาบอก
อืม อืม อืม
หนาวไหม
หนาว
อุ้ยคิดถึงแม่บีเลยอ่ะ
อ่า เงียบเหงาเลย
อยากกลับบ้าน
<laughs> ป้าบีอยู่
ฮะ
บ้านปู่โจลูก บ้านใคร บ้านละลิศอะไรล่ะ <laughs> บ้านปู่โจ อ่า อยู่บ้านปู่โจ อืมพ่อมอทำเครื่องอยู่ลูก อะ เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เออ
พ่อก็ต้องทำทุกวันนะ
พ่อก็ทำทุกวันไงลูก อ่า มันนี้ใส่รถลำโพงสองวงนะคะขางหนึ่งของสาวหน่อยเพชรบันแพร่ขางหนึ่งของสาวหน่อยลำเพลินโชว์นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อย อาจารย์มอจะทดสอบระบบเสียงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน
อันนี้เราดูพี่ใหม่ check sound ไหมทุ่มหนึ่ง
อืม อ่าวันนี้พี่ใหม่จะ check sound ไอ้
<laughs> เอ๊ะทำไมตัวเล็กจัง ใครอยู่ข้างหลังอลิสนั่น
ใครลูก
ใครอยู่ข้างหลังอลิสน่ะ
<laughs>
<laughs> มีไหม มี หันไปดู นี่
พยานอีก
นี่
อืม อ่าโอ้ยเดี๋ยวถาม
ใช่ ก็จะมากินพุงอลิสตรงนี้ มา กินคอลิสตรงนี้ ตรงนี้ด้วยนะ
อืม
ตรงนี้อ่ะตรงนี้
นะคะเดี๋ยวมาถา
<laughs>
อืม
กินหมดเลยนะ
ฟังน้อง check sound นะคะวันนี้
กินหัวลิส เลย อลิสตัวไหม
<laughs> อ่า
ให้น้อง
เปล่าแลนมาหาเอือนนะพี่ใหม่มาแล้วนะอลิสนอนเพิ่งตื่น
อลิสนอนนานจังเลย
อ่า
ตอนคืนจะนอนไหมเนี่ย
<laughs>
นอนหรือเปล่า
จะนอนไหม
อืม
<laughs>
นอนกี่โมงกันดิ
ไปค่ะคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ